สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KKBS Dean's Talk ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับกิจกรรมและข่าวสารต่างๆของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะหรือ เค เค บี เอส ค่ะเราพบกันเป็นประจำทุกเดือนค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นข่าวสารระหว่างเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะดิฉันรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะนำข่าวสารดีๆมาเล่าสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ก็เช่นเดิมนะคะเรามีข่าวสารมากมายค่ะที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะจนกระทั่งถึง ปีใหม่นะคะหลังปีใหม่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะแล้วก็ยังมีข่าวสารบางอย่างนะคะที่ไปจนกระทั่งถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขออนุญาตกล่าวสวัสดีปีใหม่นะคะ สำหรับทุกท่านนะคะเพราะว่าเดือนมกราคมก็เป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองค่ะพวกเราทุกคนก็มีความสุขนะคะในการที่จะได้เปลี่ยนพุทธศักราชค่ะหลายคนก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าอายุเยอะขึ้นหนึ่งปีนะเป็นการเติบโตขึ้นนะคะแต่หลายคนก็รู้สึกกังวลแล้วนะคะเพราะว่าพออายุเยอะขึ้นก็อาจจะมีความกังวลว่าเอ๊ะฉันแก่ไปหรือเปล่าฉันแก่มากขึ้นหรือเปล่านะคะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับ เค เค บี เอส เราค่ะเราก็เติบโตขึ้นอีกหนึ่งปีค่ะด้วยความสำเร็จนะคะด้วย ความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากร นักศึกษา ศิษย์เก่า และก็เครือข่ายของเราค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ พวกเราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ทุ่มเททำงานนะคะ อย่างเต็มที่ แม้ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อนะคะ จนทำให้คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีของเราก็ประสบผลสำเร็จ มีชื่อเสียง มีผลงานมากมายเลยนะคะ เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติค่ะ ก็ทำให้พวกเรามีความภูมิใจ แล้วก็มีกำลังใจค่ะ ที่จะนำคณะไปสู่วิสัยทัศน์ของพวกเราค่ะ ก็คือสถาบันการศึกษาชั้นนำและเป็นเลิศทางด้านบริหารธุรกิจและการบัญชีที่ได้มาตรฐานสากลค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็กำลังก้าวไปด้วยดีนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ที่ อยู่เคียงข้างกันนะคะ จับมือกันก้าวไปด้วยกันค่ะ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ขออัญเชิญค่ะ สิ่งที่ทุกท่านได้ทำคุณงามความดีทั้งหลายนะคะ ก็ขอเป็นอานิสงส์ที่จะมาปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านนะคะ และก็ขอกราบอัญเชิญคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านได้เคารพบูชาค่ะ ก็ขอจงมาเป็นตบะเป็นเดชะนะคะ ก็คุ้มครองทุกท่านค่ะ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ มีความสุข มีความเจริญในทุกๆด้าน มีความก้าวหน้าค่ะ และก็นำความปรารถนาดีตรงนี้ไปสู่บุคลากรนะคะ ทั้งในคณะและก็สมาชิกของพวกเราด้วยนะคะ ก็ขอให้มีความสุข มีความโชคดีทั่วหน้าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ สำหรับข่าวสารแรกนะคะ ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นภายใต้มิตรภาพ และก็ความสัมพันธ์ยาวนานค่ะ ที่เรามีต่อกันนะคะ ของสถาบันที่สอนด้านบริหารธุรกิจในระดับภูมิภาคค่ะ สี่ ภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ ภายใต้ชื่อที่เรียกว่าเครือข่ายสถาบันภูมิภาคด้านบริหารธุรกิจแห่งประเทศไทยนะคะ ชื่อย่อก็คือ ที อาร์ บี เอส เน็ต ค่ะ ซึ่ง ที อาร์ บี เอส เน็ต ก็ย่อมาจาก Thailand Regional Business School Network ค่ะ เป็นเครือข่ายที่พวกเราก็ก่อตั้งกันมาหลายปีเลยทีเดียวนะคะ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เราก็มีการจัดกิจกรรมประชุมเครือข่ายค่ะ ซึ่งปกติแล้วเราก็จะจัดประมาณ สอง ครั้งต่อปีนะคะ ค่ะ ก็สถานการณ์โควิดก็ทำให้พวกเราจัดออนไลน์บ้างนะคะ แล้วก็นานๆได้เจอกันบ้างค่ะ ก็เป็นโชคดีของ เค เค บี เอส เราค่ะ ที่ได้รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพค่ะ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะคะ ต้อนรับผู้มาเยือนจากสามมหาวิทยาลัยค่ะ นั่นคือมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ มหาวิทยาลัยบูรพา และมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ ค่ะ ท่านที่เป็นตัวแทนจากสามมหาวิทยาลัยมาประชุมร่วมกับเรานะคะ ก็คือท่านคณบดีจากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ก้องภูนิมานันท์ค่ะ และก็ผู้แทนจากมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พันนี พิมาพันศรีค่ะ และก็อีกท่านหนึ่งค่ะ เป็นท่านคณบดีค่ะ ซึ่งเป็นตัวแทนจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ก็คือคณะ วิทยาการจัดการนะคะ จากทางภาคใต้ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรวัฒน์หางสะพฤกษ์ค่ะ ทั้งสามท่านค่ะ ก็ นำคณะผู้บริหารและบุคลากรค่ะ ก็มาร่วมประชุมกับทางผู้บริหารและบุคลากรของ KKBS ค่ะ ค่ะ กิจกรรมนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ณ โรงแรมบายาสิตา และณที่คณะเราเองนะคะ ก็จัดทั้งสองที่เลยเพื่อให้ได้ มาเยี่ยมคณะเราด้วย แล้วก็ได้ไปเยี่ยมโรงแรมบายาสิตาด้วย ซึ่งเป็นโรงแรมที่คณะเราดูแลอยู่นะคะ ค่ะ ความโชคดีอีกอย่างหนึ่งก็คือค่ะ ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ท่านอธิการบดีค่ะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุล ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเครือข่ายด้วยค่ะ แล้วก็รวมทั้งท่านก็ได้ เสนอข้อมูลนะคะ ให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับ การบริหารจัดการด้านการศึกษาค่ะ การปรับเปลี่ยนด้านการศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ท่านก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และก็ให้คำแนะนำด้วยนะคะ เรื่องของ Education Transformation ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างไรค่ะ ก็ได้รับความสนใจแล้วก็ได้รับการสอบถามข้อมูลมากมายเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ นอกเหนือจากการจัดประชุมนะคะ ซึ่งเป็นการประชุมเครือข่าย เป็นประจำนะคะ เราก็ยังมีกิจกรรมเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของสายสนับสนุนนะคะ การไปทัศนศึกษาค่ะ สถานที่ต่างๆ ที่เป็นเครือข่ายของทางเราด้วยนะคะ ก็เป็นโอกาสที่พวกเราได้ทำกิจกรรมดีๆร่วมกันค่ะ และก็มีแผนงานนะคะ ที่จะติดตามมาในเร็วๆนี้นะคะ ของภายใต้เครือข่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมของสโมสรนักศึกษาจากทั้งสี่สถาบันค่ะ ที่คาดว่าจะจัดขึ้นนะคะ ในเร็วๆนี้หลังจากที่นักศึกษาสอบ ปลายภาคแล้วนะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมที่เป็นความร่วมมือที่จะทำให้สโมสรนักศึกษาได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางด้านวิจัยค่ะ ทางด้านบริการวิชาการ ทางด้านการต่างประเทศด้วยค่ะ ถือเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็ง และก็เป็นเครือข่ายที่มีผลงาน และก็มีสิ่งที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากมายค่ะ ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ต่อเนื่องจากเครือข่าย ที อาร์ บี เอส เน็ต เราค่ะ เรามีความร่วมมือในเรื่องของการจัดประชุมนานาชาติด้วยนะคะ เราจัดมาแล้ว สอง ครั้งค่ะ เมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะ เราจัดที่ขอนแก่นค่ะ KKBS เป็นเจ้าภาพค่ะ เราจัดปีเว้นปีนะคะ ปี สองพันยี่สิบ จัดเป็นครั้งที่สองค่ะ จัดที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ โดยทางคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพค่ะ ครั้งที่สามที่ พัทยาค่ะ โดยมีทางคณะการจัดการและการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยบูรพาเป็นเจ้าภาพหลักนะคะ อีกสามมหาวิทยาลัยในเครือข่ายก็เป็นเจ้าภาพร่วมนะคะ ซึ่งการจัดกิจกรรมหรือการจัดการประชุมวิชาการในระดับนานาชาติและระดับชาตินี้นะคะ เราใช้ชื่อว่า International and National Conference on Business Administration and Accountancy ค่ะ หรือ อิงส์บา นะคะ I N C B แล้วก็ Double A ค่ะ อิงส์บา นะคะ ซึ่งจัดเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ เป็นการประชุมวิชาการทั้งระดับชาติและก็ระดับนานาชาติค่ะ ในครั้งนี้จะจัดที่พัทยาค่ะ ที่โรงแรมที่ชื่อว่า Mid Beach พัทยาค่ะ โดยจัดเป็นระบบไฮบริดนะคะ มีทั้ง on-site แล้วก็ออนไลน์ด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าภาพหลักก็เป็นทางม.บูรพานะคะ คณะการจัดการและการท่องเที่ยว ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังทุกท่านนะคะ ที่สนใจอยากจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้ทางด้านบริหารธุรกิจทางด้านการบัญชีนะคะ กับผู้เชี่ยวชาญผู้รู้นักวิจัยนักวิชาการนะคะ ในระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติค่ะ เราพบกันค่ะ ยังไม่ได้บอกวันที่เลยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ ไปช่วยส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวของเมืองพัทยากันค่ะ นอกเหนือจากการจัดประชุมวิชาการแล้วก็ยังมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แล้วก็ยังจะมีการทัศนศึกษาเล็กๆด้วยค่ะ หวังว่าจะได้พบกับทุกท่านนะคะ บุคลากรนักศึกษาค่ะ หรือว่าเครือข่ายของทั้งสี่มหาวิทยาลัยค่ะ เรายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะ ไปยังข่าวสารที่ต่อเนื่องเลยนะคะ ยังอยู่ที่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นข่าวดีๆ อีกข่าวหนึ่งที่พวกเราชาว เค เค บี เอส ภูมิใจค่ะ ด้วยเรามีผู้มีจิตศรัทธา มีจิตกุศลนะคะ ได้มอบห้อง มอบงบประมาณในการปรับปรุงห้องให้กับพวกเรานะคะ ค่ะ ก็ทุกท่านคงทราบดีว่าปัจจุบันนี้ค่ะ การเรียนการสอนทุกสิ่งอย่างนะต้องมีการปรับเปลี่ยน คณะเราก็เช่นเดียวกันนะคะ เราได้มีการปรับปรุงห้องจากห้องเดิมที่เป็นห้องเรียนธรรมดานะคะ ก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นห้อง Smart Classroom ค่ะ ซึ่งการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ค่ะ ไม่ได้ใช้งบประมาณของคณะนะคะ เพราะว่ามีผู้มีจิตอันเป็นกุศลค่ะ ได้มีคุณูปการสนับสนุนงบประมาณมา สี่ล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ ซึ่งท่านผู้นั้นก็คือคุณสุชัยวังเลิศค่ะ ท่านเป็นประธานบริหารนะคะ ของบริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทยจำกัดค่ะ ท่านไม่ได้เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยขอนแก่น หรือท่านไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรใดๆกับทางคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ ท่านเป็นเพียงผู้มีจิตกุศลและก็มีจิตศรัทธาค่ะ ที่อยากจะมอบห้องดีๆให้กับนักศึกษาไว้ได้เรียนนะคะ ไว้ได้เพิ่มพูนความรู้ให้นักศึกษามีความสุขในการเรียน มีความพร้อมในการเรียนค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีค่ะ ของผู้ที่มีความพร้อมแล้วนะคะ แล้วก็เห็นความสำคัญของการศึกษานะคะ ค่ะ ท่านก็ได้มอบ บริจาคนะคะ ในจำนวนเงินที่กล่าวไปแล้วค่ะ คณะก็ได้ดำเนินการปรับปรุงห้องจนเรียบร้อยสวยงามค่ะ เป็นห้องที่น่าใช้แล้วก็เป็นห้องที่มีความทันสมัยค่ะ มีความพร้อมทั้งในเรื่องของการเรียนนะคะ education แล้วก็ entertainment ค่ะ อาจจะเรียกได้ว่าเป็น edutainment area ของคณะเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเราก็ได้จัดกิจกรรมรับมอบห้องดังกล่าวขึ้นมาค่ะ เพื่อเป็นการให้เกียรตินะคะสำหรับคุณสุชัยวังเลิศค่ะ ก็จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะ เราก็ตั้งชื่อห้องว่าห้องวังเลิศค่ะ เป็นใช้ชื่อตามนามสกุลของท่านนะคะ เพื่อเป็นการให้เกียรติแล้วก็เพื่อเป็นการรำลึกถึงความตั้งใจอันดีงามของท่านค่ะ ในการจัดกิจกรรมพิธีรับมอบห้องดังกล่าวค่ะ ก็ได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุลค่ะ ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีรับมอบห้องนะคะ ซึ่งก็มีผู้แทนของคุณสุชัยวังเลิศค่ะ ก็คือภรรยาของท่านนะคะ รองประธานบริหารค่ะ คุณยุพินวังเลิศค่ะ รองประธานบริหารของบริษัทเลอศักดิ์สแตนเลสประเทศไทยจำกัดค่ะ พร้อมกับครอบครัวก็มาร่วมพิธีค่ะ ในการรับมอบห้องค่ะ ซึ่งถือเป็นมิติใหม่นะคะ ของการทำงานร่วมกันระหว่างคณะระหว่างเอกชนนะคะ ในเรื่องของการเรียนการสอนค่ะ ในวันดังกล่าวก็มีหลายท่านนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนผู้บริหารจากคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ และก็ผู้แทนจาก แปด องค์กรเศรษฐกิจขอนแก่น ผู้แทนจากเครือข่ายของเราอีกหลายๆแห่งนะคะ ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานการณ์นะคะ ที่อาจจะต้องมีมาตรการความปลอดภัยค่ะ เต็มที่นะคะ ทุกท่านก็ยังมีน้ำใจแล้วก็พร้อมที่จะมาเฉลิมฉลองนะคะ ในมิตรภาพนะคะ ในสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นค่ะ ค่ะ เราก็มุ่งมั่นนะคะ ที่จะนำห้องที่คุณสุชัยวังเลิศได้มอบให้เรานะคะ เป็นห้อง Smart Classroom ตรงนี้ค่ะ นำไปใช้ประโยชน์ต่อการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ในกิจกรรมต่างๆนะคะ อีกมากมายของคณะ เพราะว่าห้องนี้สามารถใช้แบบอเนกประสงค์ได้ค่ะ ก็เป็นห้องที่ออกแบบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เขมโชติผู้ประเสริฐค่ะ จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่เกี่ยวข้อง ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนทำให้การสร้างห้องนี้ประสบความสำเร็จและก็การจัดพิธีรับมอบห้องวังเลิศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยสวยงามค่ะ ค่ะ ก็มาถึงข่าวสารที่เกิดขึ้นนะคะ ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ รับปีใหม่ค่ะ โดยการจัดกิจกรรมที่เรียกว่าตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นณ เค เค บี เอส เช่นเคยนะคะ ก็คือการลงนามความร่วมมือทางวิชาการค่ะ ระหว่างคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ กับบริษัท Predictive จำกัดค่ะ พอบอก Predictive จำกัดหลายท่านอาจจะไม่รู้จักว่า เอ๊ะ บริษัทนี้เป็นใครแบบไหนอย่างไรนะคะ ค่ะ ขออนุญาตขยาย เพิ่มเติมข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท Predictive จำกัดค่ะ เป็นบริษัทที่เรียกว่าอันดับหนึ่งเลยนะคะ อันดับหนึ่งทางด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลค่ะ ณ ปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะของประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญมากในเรื่องของ Digital Intelligence และก็ Digital Solution ด้วยค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ บริษัท Predictive จำกัดก็เป็น Google Partner ด้วยค่ะ Google Partner ก็หมายความว่าเป็นคู่ค้าคู่ความร่วมมือกับ Google ซึ่งทำหน้าที่นะคะในการดูแลค่ะแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ฟังก์ชันต่างๆนะคะ Product ต่างๆ บริการต่างๆของ Google ในประเทศไทยค่ะ ถ้าพูดแบบนี้ก็ต้องเห็นด้วยนะคะว่ามันน่าตื่นเต้นที่ทางบริษัท Predictive จำกัดมาร่วมมือกับทางคณะเรา ด้วยวัตถุประสงค์อะไรทำไมจึงมาร่วมมือนะคะ ทางบริษัท Predictive จำกัดก็เล็งเห็นถึงโอกาสในการที่จะพัฒนานักศึกษาเราบุคลากรของคณะเรา รวมทั้งของคณะอื่นๆด้วยนะคะ ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ในการที่จะพัฒนาทักษะยกระดับทักษะของนักศึกษาค่ะ ทางด้าน Digital Intelligence ค่ะ ทางด้าน Data Solution แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ Digital Marketing นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ก็เป็นเรื่องของ Consumer Insight นะคะ เรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลโดยใช้เครื่องมือต่างๆ หรือการวิเคราะห์ข้อมูลหรือ Business Analytics นะคะ ที่มีความซับซ้อนค่ะ ซึ่งบริษัทนี้ก็มีเครื่องไม้เครื่องมือค่ะ มีโซลูชันต่างๆที่น่าสนใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความแตกต่างนะคะ และก็มีประสบการณ์ มีความสำเร็จที่เกิดขึ้นมากมายค่ะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ บริษัทก็จะนำมาเพื่อที่จะมาพัฒนานะคะ ให้คนรุ่นใหม่ สามารถที่จะก้าวขึ้นไปเป็น Business Analyst นะคะ เป็นนักวิเคราะห์ทางด้านธุรกิจได้อย่างเต็มที่แล้วก็ได้อย่างมีทักษะที่ครบครัน อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของบริษัท Predictive จำกัดนะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาก็ทางบริษัทอิชิตันจำกัดมหาชนนะคะ ก็เพิ่งประกาศที่จะร่วมทุนกับบริษัท Predictive จำกัดด้วยค่ะ ก็ยิ่งจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับบริษัท Predictive จำกัดนะคะ ให้สามารถที่จะขยายธุรกิจได้เติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีสูงมากขึ้นด้วยนะคะ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมพิธีลงนามความร่วมมือนะคะ ก็ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะ เช่นเคยค่ะ เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดีนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพันทองวิริยกุลค่ะ ท่านให้เกียรติมาร่วมเป็นพยานนะคะ แล้วก็เป็นประธานในการกล่าวเปิดพิธีการลงนามด้วยนะคะ ซึ่งการลงนาม เราทำระบบออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะทางทีม Predictive จำกัดก็อยู่ที่กรุงเทพค่ะ พวกเราก็อยู่ที่นี่ท่านอธิการบดีท่านก็ร่วมนะคะในพิธีเปิดค่ะ กล่าวเปิดผ่านออนไลน์เช่นเดียวกันค่ะ ก็เป็นมิติใหม่นะคะของการลงนามความร่วมมือค่ะในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ เราก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ก็ใช้วิธีการลงนามความร่วมมือผ่านระบบออนไลน์ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ เรามีผู้ที่ร่วมลงนามกับเราค่ะ ในส่วนของทางบริษัท Predictive จำกัดค่ะ เรามีผู้บริหารที่สำคัญนะคะ ท่านเป็น Chief Growth Officer ค่ะ คุณกันธัญปราณีตกุลค่ะ เป็นผู้ที่ลงนามคู่กับคณบดีค่ะ คู่กับอาจารย์เพ็ญศรีนะคะ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่เป็นผู้จัดการอาวุโสค่ะ คุณบุญทริกมหาวิศวรีค่ะ ท่านก็ร่วมลงนามในฐานะพยานนะคะ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรดลฤทัยโกวัฒนกุล รองคณบดีฝ่ายวิชาการของ เค เค บี เอส ค่ะ ก็ได้ร่วมลงนามเป็นพยานค่ะ ก็การลงนามก็เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ ได้รับความชื่นชมและก็ทุกคนก็จับตามองค่ะว่าหลังจากลงนามแล้วจะเกิดอะไรขึ้นค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะ เราลงนามแล้วค่ะ เราต้องขยับทันทีเลยนะคะ หลังจากพิธีลงนามค่ะ เรามีหลักสูตรแรกเลยค่ะ ที่ทาง Predictive จำกัดจัดสรรมานะคะ เพื่อที่จะเปิดตัวนะคะ ในการทำงานสนับสนุนการเรียนการสอนสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ โดยการจัดอบรมหลักสูตรที่เรียกว่า Google เอส อี โอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่จะบอกเทคนิควิธีการนะคะ ในการที่จะทำให้เว็บไซต์ของเราปรากฏอยู่หน้าแรกๆ เวลาที่มีคนเข้าไป search ข้อมูล เข้าไปค้นข้อมูลใน Google ค่ะนะคะ เอส อี โอ นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากจะให้มันเกิดนะคะ ก็ทาง Predictive จำกัดก็ได้มอบให้ผู้จัดการที่ดูแลเรื่องของ เอส อี โอ โดยเฉพาะค่ะ เอส อี โอ Manager ค่ะ คุณธนัทจิระยั่งยืนค่ะ เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดเทคนิควิธีการองค์ความรู้ในการที่จะทำให้ Search Engine ของเราเกิด Optimization หรือ เอส อี โอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เมื่อมี หนึ่งศูนย์หนึ่ง แล้วแน่นอนที่สุดค่ะ เดี๋ยวจะมีรหัส หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม ตามมา หรือ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง ตามมาค่ะ ทุกท่านต้องติดตามนะคะ อย่าได้กระพริบตาค่ะ เพราะว่าตอนนี้หลักสูตรกำลังจัดเตรียมค่ะ จะค่อยๆมีหลักสูตรใหม่ๆทยอยออกมาค่ะ ท่านที่ต้องการที่จะก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยี ก้าวไปพร้อมกับเรื่องของ Data Solution ค่ะ ต้องติดตามนะคะ เพราะ Predictive จำกัดมาพร้อมกับหลักสูตรมากมายที่จะมาเสริมความแข็งแกร่งแล้วก็เสริมทักษะของทุกท่านค่ะ ค่ะ ข่าวสารดีๆนะคะ ที่เป็นข่าวดีรับปีใหม่นะคะของ KKBS นะคะ ก็คือข่าวแห่งความภูมิใจร่วมกับศิษย์เก่าของเราค่ะ เรามีศิษย์เก่าของเราสองท่านนะคะ ได้รับรางวัลศิษย์เก่าแห่งความภูมิใจมหาวิทยาลัยขอนแก่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ค่ะ ต้องเรียกว่าคณะเรามีประวัติศาสตร์ยาวนานนะคะ เราเริ่มต้นตั้งแต่อยู่ที่คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ เปิดเป็นสาขาการเงินก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็แยกออกมาค่ะ ตั้งคณะวิทยาการจัดการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะ ซึ่งมีทั้ง ทางด้านบริหารธุรกิจนะคะ ทางด้านการบัญชี ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ แล้วจนกระทั่ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เราก็ได้เปลี่ยนชื่อคณะจากวิทยาการจัดการมาเป็นบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ด้วยประวัติศาสตร์ที่ยาวนานของเราค่ะ ทำให้เราเนี่ยมีศิษย์เก่ามากมายนะคะ ศิษย์เก่าของเราก็ไปประกอบอาชีพหลากหลายค่ะ ทั้งอาชีพในเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการค่ะ แล้วก็อาชีพทางด้านบริษัทเอกชน รัฐวิสาหกิจนะคะ ราชการก็มีนะคะ มีหลากหลายอาชีพจริงๆค่ะ ดังนั้นก็เป็นการยากลำบากที่เราจะ เลือกนะคะสำหรับ บุคคลที่จะมารับตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือศิษย์เก่าแห่งความภูมิใจ ศิษย์เก่าแห่งความภูมิใจ นอกเหนือจากการประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานแล้วค่ะ ที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ ก็ต้องมีคุณธรรมนะคะ มีชื่อเสียง แล้วก็รวมทั้งมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อนะคะ มีความเสียสละนะคะ มีการสนับสนุนคณะ มีการเข้ามานะคะ แสดงถึงการที่อยากจะตอบแทนคณะแล้วก็กลับเข้ามาดูแลน้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ค่ะ ซึ่งการคัดเลือกนะคะ ก็ต้องมีองค์ประกอบที่พรั่งพร้อมค่ะ ก็สำหรับปีนี้ค่ะ เป็นความภูมิใจอย่างยิ่งเรามีศิษย์เก่าสองท่านที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าเป็นศิษย์เก่าแห่งความภูมิใจสำหรับท่านแรกนะคะ เป็นศิษย์เก่ากาลพฤกษ์ รุ่นที่ สามสิบหก ค่ะ คุณโอฬารวิทย์อินทสุวรรณค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจค่ะ ปัจจุบันนี้ก็มีอาชีพหลากหลายมากเลยนะคะ ทำทั้งทางด้านธุรกิจผลิต แล้วก็ทางด้านธุรกิจบริการด้วยค่ะ แม้จะไม่ได้อยู่ขอนแก่น แต่ก็แวะเวียนมาที่คณะเป็นประจำค่ะ มาร่วมทำกิจกรรมดีๆกับน้องๆ แล้วก็มาสนับสนุนคณะในทุกๆด้านค่ะ สำหรับท่านที่สองนะคะ ที่ได้รับรางวัลศิษย์เก่าแห่งความภาคภูมิใจของพวกเรานะคะ ก็คือคุณสุจิตราพรวงศรีแก้วค่ะ หรือคุณเปิ้ลนะคะ เป็นกาลพฤกษ์ช่อที่ สามสิบเจ็ด นะคะ รุ่นที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ ประสบความสำเร็จมากมายค่ะ ทุกๆคนที่อยู่ในละแวกนี้ต้องรู้จัก J Knowledge นะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนกวดวิชา ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ มีทั้งกวดวิชา แล้วก็มีทั้งเรื่องของการเรียนออนไลน์ มีทั้งเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ที่ใช้ทางออนไลน์ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ และก็ใน การงานอาชีพนะคะ ก็ไม่เคยลืมคณะเช่นเดียวกันค่ะ แวะเวียนมาแล้วก็มาสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของคณะอยู่เสมอค่ะ ทำให้น้องๆก็ได้ประโยชน์ แล้วก็ทางคณะก็ได้ประโยชน์มากมายจากความสำเร็จ แล้วก็จากไอเดียดีๆของศิษย์เก่าพวกเราค่ะ ค่ะ ก็ในนามของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ บุคลากรทุกท่านนะคะ นักศึกษาด้วยค่ะ ก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับศิษย์เก่าแห่งความภูมิใจทั้งสองท่านนะคะ ก็ขอให้ทั้งสองท่านประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะคะ และก็ที่สำคัญอย่างยิ่งค่ะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้มีกิจกรรมดีๆค่ะ ร่วมกับศิษย์เก่า เพื่อที่จะทำให้คณะเราได้ก้าวไปข้างหน้า แล้วก็เป็นต้นแบบที่ดีของนักศึกษาปัจจุบันค่ะ ที่จะไปเป็นความภูมิใจของพวกเราในอนาคตด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับข่าวสารนะคะ ของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ เรายังมีอีกหลายเรื่องราวค่ะ ที่ไม่ได้นำมากล่าวในที่นี้นะคะ ก็ทุกท่านสามารถติดตามได้ค่ะ ในเว็บไซต์ของคณะ หรือว่าในเพจของ เค เค บี เอส ค่ะ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายนะคะ แล้วก็ท่านอย่าลืมนะคะ ถ้าท่านชมแล้วท่านชอบชื่นชอบนะคะ แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ข่าวสารดีๆเหล่านี้ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกท่านช่วยกันแชร์ ช่วยกันเผยแพร่ต่อไปค่ะ เพื่อให้สาธารณชนแล้วก็เพื่อให้เครือข่ายของพวกเราได้รับทราบพร้อมกันค่ะ และที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ อย่าลืมกด See First ค่ะ แจ้งเตือนทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของ เค เค บี เอส ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เค เค บี เอส เค เค ยู ค่ะ แล้วอย่าลืม Subscribe พวกเราด้วยนะคะ เพื่อให้กำลังใจทีมงานพวกเราค่ะ ในการสร้างสรรค์รายการต่อไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่อง YouTube เรานะคะ ช่อง เค เค บี เอส Channel ค่ะ ก็หวังว่าพวกเราจะติดตามรายการ KKBS Dean Talk ต่อไปค่ะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ